นี่จ้า พริกที่ยายเก็บมาบ่มไว้นะคะเพื่อนๆ นี่ได้แค่นี้แหละพริกยาย ไม่อยู่ในต้นอีกเยอะแยะที่ยายเก็บมา นี่ชุดแรกไม่ได้แช่นะคะ ยายตากแห้ง ยังไม่แห้งหรอก แต่ก็ตากไว้อย่างนี้แหละเนาะ นี่ส่วนอันนี้เดี๋ยวจะเด็ดขั้วออก แล้วจะไปเก็บมาใหม่ มาบ่มใหม่อีก จะเลือกอันไหนสดๆก็จะเลือกแบบแช่แข็งไว้ อันไหนมันเหี่ยวก็เป็นพริกแห้งไปเลยเนาะ นี่บ่มไว้หลายวันมันก็เหี่ยวเนาะ เนี่ยพริกทั้งสวนเพิ่งจะเก็บแค่นี้เองนะ เนี่ยเหลือเต็มเลย เหลืออยู่ในสวนเต็มเลย คืนนี้จะติดลบ เดี๋ยวเด็ดออกเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะไปพาไปเก็บใหม่ ปีนี้เสียดายพริกมากๆเลยเพื่อนๆเอ้ย ตั้งหลายวันนี้มันเหี่ยวมั่งอะไรมั่ง เลือกเอาสดๆไปแช่แข็งเนาะ ที่เหลือก็เดี๋ยวจะใส่ตะกร้าไว้งี้แหละ เป็นพริกแห้งไปเนาะ เนี่ย เด็ดแช่ไว้แค่นี้ก็พอแล้วแหละ ที่เหลือก็เป็นพริกแห้งไป เดี๋ยวจะเก็บมาใส่ตะแกรงตะแกรงนี่นะคะ ได้แค่นี้ นี่อันนี้อยากจะแช่ไว้แค่นี้แหละเนาะ ไม่ค่อยสดเท่าไหร่หรอก มันเหี่ยวเนาะ บ่มไว้ ส่วนอันนี้ตากแห้งไว้ อันนี้เอาไปบ่มไว้อีก ทีนี้ที่เหลือก็จะทำเป็นพริกแห้งนะ เดี๋ยวไปเก็บอีก จะสุกหรือเปล่า เราก็เลือกเอาแต่อันสุกๆ อันไม่สุกก็ทิ้ง แช่สดไว้แค่นี้พอ พอดีมันเหลืออยู่ในตู้ด้วยนะ พริกสดยังมีเหลืออยู่ จะพาไปเก็บ เสียดายเนาะ ไอ้ที่เหลืออยู่ในต้นเพียบเลย มาเก็บพริกอีก พรุ่งนี้ คืนนี้ คืนนี้ คืนนี้วันเดียว อากาศติดลบ 1 องศาเพื่อนๆ อยากจะเก็บไปไว้อีก โอ้ย ข้างในมันแดงๆแล้วเพื่อนๆ ขอเก็บก่อน เสียดาย เสียดายเนาะเพื่อนๆดูสิ โอ้ย เสียดายพริก เสียดาย เสียดาย พริกทั้งนั้นเลย ดูดิ โอ้ย หนาว เดี๋ยวยายขอเก็บก่อนนะ หนาว ดูเพื่อน มันน่าเสียดาย มันน่าเสียดาย ดูสิ เหมือนกันหมดเลย คนอื่นเขารื้อทิ้งหมดแล้ว ยายเสียดาย ไม่รื้อ เอาไว้อย่างนี้แหละ ปีหน้าค่อยรื้อ ส่วนยายปล่อยให้มันรกๆ อยู่อย่างนี้แหละ แล้วยายจะมาเก็บไปทำน้ำพริกขี้กา ทำน้ำพริกขี้กา เดี๋ยวเก็บอีกรอบนี้ รอบนี้รอบเดียวก็พอแล้วแหละ เก็บไว้ให้เต็มที่รอบเดียว ปีหน้าไม่ปลูกเยอะ ยายไม่เคยปลูกพริกเยอะเท่านี้นะ <laughs> ปีนี้มาลัยให้มาไง ให้ต้นกล้ามาก็เสียดาย ก็ปลูก ปลูก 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 ไม่แดง ปีที่แล้วเก็บหมด อากาศมันดี ไม่เหลือเลยปีที่แล้ว มันสุกหมดต้นเลย มันเขียวอย่างนี้ก็ไม่รู้อันไหนแก่อันไหนไม่แก่เนาะเพื่อนๆ <laughs> นี่ปะ แค่นี้ก็พอ ที่เหลือก็ปล่อย แต่ว่าเดี๋ยวยายจะมาเก็บไอ้ไปทำน้ำพริกขี้กา เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยววันไหนว่างก่อนเนาะ นี่เดี๋ยวจะรื้อตัวนี้ออก หนาวอีกแล้ว เดี๋ยวไปให้อาหารกระต่ายก็เข้าบ้านละ เดี๋ยวรื้อตัวนี้ออกก่อนนี่ ฝนตกแล้วหนาวแล้ว ยายขอเก็บมะเขือก่อน กลัวมันเสีย เมื่อคืนนี้มันติดลบ เก็บไปไว้ดีกว่า ติดลบกลัวมันช้ำ จะทำเมนูอะไรก็ไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้มารื้อออกในกระถางเนี่ย ถ้าอากาศดีนะ ถ้าฝนไม่ตกนะ เล็กๆ น้อยๆ เก็บให้หมด อันนู้นยังไม่เก็บ อันนู้นเอาไว้ก่อน เก็บแต่ในกระถางนั่นแหละ <laughs> มะเขือตอแหล ตะมุตะมิ เห็นแล้วก็อยากกินไอ้นั่นอีกเด้ ไอ้น้ำพริกกะปิ ตะมุตะมิ ตะมุตะมิ ยายขอเก็บก่อนนะ นี่จ้าเพื่อนๆ นะ เดี๋ยวไปใส่ตู้เย็นไว้สัก 2-3 วัน จะฝากเพื่อนซื้อหน่อไม้ เดี๋ยวจะได้ทำปลาร้าทรงเครื่องอีกรอบหนึ่ง หรือแกงไตปลาก็ว่ากันไปเนาะ ไป หนาวแล้วเพื่อนๆ เข้าบ้าน